สวัสดีลูกค้าทุกท่านวันนี้เบนซ์มีโปรพิเศษบริษัท Dr.JiLL และของบริษัท UNC มาฝากนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ประจำที่เบนซ์ดูแลแล้วก็เบนซ์จัดโปรเดือนนี้นะคะลดเพิ่ม111 บาทจะมีร่วมรายการดังนี้แล้วก็มีโปร9แถม1นะคะเบนแนะนำสำหรับเซต A ถ้าลูกค้าใช้ Dr.JiLL อยู่แล้วแนะนำให้เป็นเซต A นะมี melasma แล้วก็มีตัว eye cream ที่ทาทางหน้าผากร่องแก้มใต้ตาได้ด้วยแล้วก็บวกกันแดด 990 B จะเป็น Dr.JiLL Advanced คู่กับกันแดด 1,190 บาทนะคะแล้วก็เซต C เนี่ยจะเป็นเซตที่ตอบโจทย์จะมี Dr.JiLL บวก melasma บวกกันแดดจะเป็นเซตครอบคลุมเลยริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำป้องกันแสงแดดครบเลยนะคะแนะนำเป็นโปรนี้เซต C สำหรับโปรที่เบนจะลดเพิ่ม111 บาทนะคะก็คือปกติ Dr.JiLL 1 ขวด 990 บาทใช่ไหมคะ2 ขวด 1,980 บาทเบนจะลดเพิ่มอยู่ที่111 บาทจะจัดโปรที่ 1,869 บาทจะส่งฟรีนะคะเบนจะรวมยอดโอนจองในรอบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีของโปร UNC ของแคลเซียมด้วยนะคะโปรสุดคุ้ม Dr.JiLL 9 แถม 1 เท่ากับ 10 ขวด 9,000 บาทตกเฉลี่ยขวดละ 900 จะส่งฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นๆเกี่ยวกับริ้วรอยหรือ Dr.JiLL Advanced Serum อยู่แล้วเป็นแนะนำเป็น Dr.JiLL Anti-Melasma ตัวนี้เขาผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะปลอดภัยไม่ระคายเคืองผิวเหมาะคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำช่วยลดเลือนโดยเฉพาะให้ผิวแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอผิวชุ่มชื่นกระจ่างใสเบนจัดโปร9แถม 1 อยู่ที่ 2,950 บาทโปรนี้จะคุ้มมากนะครับลูกค้าเหมือนจ่ายเพียงแค่โปร9 หลอดแล้วลูกค้าได้เพิ่มอีก1หลอดฟรีไปเลยในราคา 2,950 บาทคือลูกค้าผู้ชายผู้หญิงอะค่ะยังไงก็ต้องใช้กันแดดนะเพราะว่าไม่งั้นทาบำรุงไปถ้าไม่ลงกันแดดประสิทธิภาพก็ได้ไม่เต็มที่นะคะก็กันแดดจะมี3สูตรให้เลือกถ้าลูกค้าเป็นคนที่ผิวมันผิวเป็นสิวก็เป็นกล่องสีฟ้าถ้าเป็นผิวเซนซิทีฟแนะนำเป็นกล่องขาวส้มถ้าเป็นรุ่นมีสีเบจขึ้นมาทำให้ผิวกระจ่างใสก็เป็นกล่องสีส้มเป็นรุ่นใหม่สุดใหม่นะคะจัดโปรเหมือนกัน9แถม 1 ในราคา 2,950 บาทกันแดดขนาด 20 ml นะคะแล้วก็เป็นสินค้าของแท้แล้วก็เป็นล็อตใหม่เก็บไปได้ยาวนานเป็นแนะนำกันแดดนะคะเพราะใช้ได้ยาวนานแล้วก็คุ้มด้วยเพราะเป็นโปร9แถม 1 แต่ถ้าลูกค้าต้องการเป็นโปร 990 ก็จะได้กันแดด 3 หลอดนะคะเช่นเดียวกันถ้าลูกค้าต้องการ Dr.JiLL Anti-Melasma ก็จะมีโปร 3 หลอด 990 เช่นเดียวกันเป็นแนะนำเป็นโปร9แถม 1 จะคุ้มกว่าแล้วก็ประหยัดลงมาอีกนะแต่ถ้าลูกค้าต้องการ Dr.JiLL Advanced ขวดเดียวก็ในราคา 990 บาทแต่ 2 ขวดเป็นจัดโปรค่ะโปรที่ 1,900 บาทเป็นต้นไปก็คือจัดโปรอยู่ที่ 1,869 บาทลูกค้าก็ดูนะถ้าเนี้ยโปร Dr.JiLL 1 Dr.JiLL Anti-Melasma 3 ก็ราคา 1,869 บาทเหมือนกันหรือ Dr.JiLL 1 บวกกันแดด 3 ก็ลดโปรในราคา 1,869 บาทเป็นลดโปรโมชั่นลด 111 บาทให้เช่นเดียวกันนะคะจัดส่งฟรีเพราะบริษัท Dr.JiLL เขาผลิตขึ้นมาคือเพื่อให้เหมือนกับมีเซรั่มแล้วแล้วก็มีตัว ลดประสิทธิ ตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็มีตัวกันแดดพล็อกบล็อกนะคะ ควบคุมไปเลยสำหรับโปรโมชั่น UNC เหมือนกันนะคะ คนที่มีปัญหาข้อเข่ากระดูกพรุนกระดูกบาง ปวดขาปวดเข่าปวดหลังต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเซต1เดือนเบนก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ ก็คือ UNC Calcium บวก UNC Pro Joint จัดโปรที่ 1,819 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเซต2เดือน เซต2เดือนจะอยู่ที่ 3,050 บาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ก็ UNC ถ้าเป็นเซต1เดือนมันก็ร่วมโปรลด 111 บาทเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเซต2เดือนก็จะลดได้เยอะกว่านะ เพราะว่าปกติ 3,290 เป็นลดอยู่ที่ 3,050 บาท แล้วก็ได้ของแถม 2 ชิ้น ของแถมก็จะแถมเป็นเบต้าจินคอดี้ตัวนี้ทานดีนะคะ ทีนี้ลูกค้าผู้ชายผู้หญิงถ้ามีปัญหาผิวนะคะริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำเป็นตัวอาหารผิวของ Dr.JiLL นะคะเขาทำการวิจัยแล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วย เป็นรูปแบบ เป็นนวัตกรรมใหม่อ่ะ เป็นแคปซูล2ชั้นนะคะ เป็นแบบน้ำมีตัวไอสารสกัดอะค่ะ บวกกับเป็นผงอีกรวมกันในแคปซูลลดมากนะ แล้วก็จัดโปรอยู่ด้วย ก็คือ 1 แถม 1 อยู่ที่ 990 บาทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นโปร 2 แถม 2 เบนจัดโปรลดเพิ่ม อยู่ที่ 1,869 บาทเช่นเดียวกัน โปรบริษัทค่อนข้างเยอะลดเยอะมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเบนจัดบางรายการก็คือเอามาลดเพิ่มให้นะคะสำหรับลูกค้าประจำจะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แต่แนะนำให้เป็นรอบนั้นๆ ในการสั่งซื้อจะดีที่สุดนะคะ ลูกค้าก็ใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนะ โปรไหนที่ 1,980 บาท เป็นต้นไปลดเพิ่ม 111 บาท แล้วก็โปรของอาหารเสริมลดน้ำหนักของ Dr.JiLL ก็มีโปรนะคะ เซต2เดือนอะอยู่ที่ 1,790 บาทคุ้มนะคะ เดี๋ยวเบนส่งโปรโมชั่นนี้ให้กับลูกค้าประจำกันก่อน ลูกค้าจะได้สั่งโอนจอง จะได้โปรสิทธิ์นั้นๆจะดีกว่านะคะ เพราะว่าโปรนี้ถึงวันที่ 11 เท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ